หมอกฤษณ์ คอนเฟิร์ม 5 ราศีโชคดีรับเดือนใหม่ ชีวิตจะดี การเงินราบรื่น ในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีนั้นมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ต้องระมัดระวัง หมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มนั้นเผยถึงดวงโชคดีรับเดือนใหม่ ชีวิตกำลังจะดี ฟ้ากำลังจะเปิด ทำอะไรสำเร็จลุล่วง การเงินราบรื่น การงานก้าวหน้า ความรักสดใส สำหรับ 5 ราศีประกอบไปด้วย ราศีเมษ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีกัน และราศีสุดท้ายครับ ราศีมังกร โดยทั้ง 5 ราศีนี้โชคดีรับเดือนใหม่ ชีวิตกำลังจะดี ฟ้ากำลังจะเปิด ทำอะไรสำเร็จลุล่วง การเงินราบรื่น การงานก้าวหน้า ความรักสดใส เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ